มันไม่ได้วอลแคนหรือเปล่าไม่ได้ขำๆหรือเปล่าตัน
โธ่รู้เรื่องรู้เรื่อง ทำห้าวด่าผมอะให้แม่งลุมเลยสองหนึ่ง บนหมด
บนหมดไม่มาวะ
เกตอยู่สามแยกไปอยู่สามแยกอ่ะเกต
เฮ้ย แท่นแท่น
แคนลงอ่ะ
สวย สวยโอ้โหเหี้ยทำเป็นเล่น
เฮ้ย เล่นคนเดียวไป
บอกแล้ว
กูปล่อยบีบนแล้วอ่ะกูลืมดูเปลี่ยนด้วยเห็นด้วยแค่ เข้าบีแล้วกันน่าจะเข้า
เอาปีแล้ว
โอ้โห
เออที่เหี้ยโอ้โหนัดอ่ะ
เจ็บที่เฮีย
บัก บักตัวบักตัวในบีตัว บักบักบัก
สวย อยู่ในบี
เอาไหนบอกบั๊กวะ
ขวา
ไหนวะ มันอยู่ในบีก็บอกแล้วมันอยู่ในบี
ไปอย่าทำเล่นไป
วางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ววิ่งไปยิง วิ่งไปยิงเลยวางระเบิดแล้ว
เก็บอาร์คพี่ก็ได้อะเก็บอาร์คพี่อะ
Bomb has been planted.
อีกลูกดิอีกลูกโอ้โห
พอพอพอต่อพอต่อ แก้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 เดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวก็ด่า
โอ้
เดี๋ยวมันด่า
เจอผม
นาทีได้เล่นอาร์พีเอปอร์ตไง
เจอผมเจอผมเล่นแอลไป
Bomb defused.
สองสามเมตรตัวละเมตรเลยทีเดียว
มันด่าด้วยเหรอ มันจะด่าด้วยเหรอ
Mission success.
ด่าดิ ของมันจะร้อนไง
เราอยากด่าเราอยาก
เล่นมากอ่ะเดี๋ยวมันจะด่า
ใช่ใช่
ด่าก็หนึ่งหนึ่งได้
แต่ไม่ใช่ผมกับมันนะ
พี่นี่แหละ
ผมกากจะตาย
พี่ก็กะพี่ก็กะ
ผมไอตอนที่ผมคือบอกตอนที่ผมเทสกับพี่สันผมไม่ผ่านนะพี่สันให้เข้าเฉยๆ
เออก็ให้เข้าหมดแหละให้เข้าทุกคนนะ
จริงๆผมเหลืออีกวินเดียวพี่สันเก็บหมดเลย
คนเรามันต้องพัฒนาบ้าง
ต้อง
เอาครับมาแล้ว
มันยิงมาจากไหนวะเฮียกูเจ็บได้ไงวะ
เฮ้ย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 แท่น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 
โหไม่บอก
บนบนเอบนอีกตัวหนึ่ง
ไหนวะ
ห้องเขียวเอ้ยบอกแล้วดาวไก่
ที่ไปอยู่ที่อื่นดีกว่าแม่งอยู่อยู่บักดูยิงไม่ได้เลยไอ้เขตแย่งตลอดเลย
เฮียสไนเก็บหมดเลยเฮียวิ่งมาโดดท่านเลย
วันนี้เล่นสไนขึ้นไม่รู้เป็นไรสไนอย่างขึ้นอ่ะ
แหละ
กี่ตัวสัน
ตัวเดียวตัวเดียว
มันดันมาไหม
ไม่รู้อ่ะเห็นมันอยู่บ้าน
เหี้ยใครมาเบิดวะ
เอ้า ไอสัตว์เอ้ย โดนระเบิดโดนตรงบันไดเฉยเลย
ไม่ชัด ของพี่ชัด
น้องก็ตายไหนบ้างวะ
ระวังสามแยก
ตายยาวหมดแล้ว
เกียรถือตีไฟไปดิมองมุมเก้าสิบองศา เออมุมนี้แหละเออมุมพี่แหละ
เอเลิก ไอ้เหี้ยเลย
โอ้โห
แห้งเลย
ไอ้ เอ้ย
ถึงกับแห้งเลยทีเดียว
ไม่ต้องไปเขตไปอยู่ที่เดิมไปอยู่ที่เดิมเขต โอ้โห กดไม่ดูอะไรเลย
หมดวะ
เขตกด
มันเจ็บเหมือนกันผมว่า อาจ
พวกยิงพวกยิงดิ หมอบไว้หมอบไว้เจ๊หมอบไว้ เดี๋ยวหมอบ
ระยะเนี้ยไม่เห็นนะ
อยู่แท่นวะพี่ ลงแท่นวะ
ใจเย็น
แพ้แล้วแพ้แล้ว
โอ้โหลุงนี้เล่นสไนดีกว่า
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอ้ย
เออ
เหลือหนึ่งยังเอา
เหลือหนึ่งอ่ะ ช้ำใจแน่สัตว์
แห้ง คุยไอสัตว์
โอ้วันนี้พี่เล่นไม่ได้เลยอ่ะไม่มีหัวศูนย์อ่ะ
ใส่หัวสุดอะไรเอ๊ะ
ไม่มีหัวศูนย์ damage ไง โอ้ยเอไวเอไวโอ้โหโดนเฉย ตกใจแม่งเสือกยิงได้ตอนไม่ตกใจแม่งเสือกยิงไม่ได้
แอะไอ้เหี้ยระเบิด แห้งแล้วพีเอส
ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยยาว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 หนึ่งแล้วหนึ่ง
ถ้ามันไม่ยิงหัวแม่งตาย
โอ้แท่นแท่น หน้ากากอย่างเงี้ยฟุ้งฟิ้ง
เฮ้ยใจกล้าดีว่ะ
ก็เจ็บอยู่นะตรงหมีเนี่ย โอ้โหอยู่เอลึกอยู่เอลึก
ลงบีเอ้ยลงแท่นแล้วแท่นแท่นแท่น
โดดแท่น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 
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาก็เอา
เข้าสามแบบ
ตูเร็วๆไปเอาดิ
เฮ้ยมัน
โอ้สไนสองเลยเหรอ
ไปเอา
มันเจ็บให้โดนสไนเม็ดนึง ไบอะไรไบ ไบทำอะไรวะ
ไปบีแล้วล่ะ
โดนสไนเม็ดนึง
ที่กูเหลือเยอะขนาดนั้นเชียววะ
Bomb has been planted.
สาดไปเลย น่าจะเลือดแดง
เจ็บเจ็บ
เออมันเจ็บละ
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงอย่ากดค้าง
เออ
ว้ายเหลือสอง
เนี่ยตายแล้วเหลือหนึ่งนี่เหลือสอง
เอาไปจะเหลือสามใครครับใคร
Bomb defused.
โอ้ลุกไปสตาร์ทรถมานี่ถึงที่โหลตลอดเลยว่ะ
Mission success.
โอ้ย
กลับไปปิดเครื่องกลับไปปิดเครื่อง
แห้ง
เดี๋ยวพี่ต้องรีเกมแล้วเหรอ ไอ้ยัง
เกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอ้โหเราเดี๋ยว
ฮีโร่เป็นลมโหยสัตว์ ออกเลย
อันยิงไม่ให้พี่ก่อนอันแป๊บนึง เฮ้ยระเบิดมาอันโอ้โห
เออ ยาวตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ยาวยาว
เออไม่ได้เดี๋ยวบนเอ
โหง้างนานมาก
ไม่ตายไม่ตาย
โหดละ
ยาวยาวเจ็บหนักกระบอกเลย
ตายไปแล้ว แค่นี้แล้วกัน
แล้วทำไมยิงตัวไม่ตาย
โอ้ย
ดูอยู่
สัตว์
เฮดฮันเตอร์
อะไรวะให้กูดูสามแยกเหรอ รวมแล้วกัน
อยู่กับเคอยู่กับเคอยู่กับเค
โอ้โห เฮียสูบน้ำกูทิ้งได้เหรอ
กล่องทองไง กล่องโฟสอะ
เยสห้าศูนย์
ผมนี่ฆ่าตัวตายเลยครับ
กากวะโคตรกากเลย
พี่ขอไปรีสกอร์ก่อนได้ไหม
ถ้าเพื่อนมันมารู้เรื่องไอตัวไหนวะ
มีสกอร์อะไร
เออพี่พี่ขอไปรีเกมก่อนได้ไหม
เนี่ย
ดูเหมือนเกมมันจะบั๊กว่ะ
โอ้ต้องเวลเก้าเนี่ยเฮียเท่าแคนกูเลยวะ
ก็เมื่อก่อนเจอ เอ็น วี แอล อะมันโหดนะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
แต่วันนี้ให้มันขึ้นเลยนะเวลหกอ่ะ
เหลือกี่เปอร์
ดึกอีกอีกหนึ่งหลอดอีกหนึ่งหลอด
อีกหนึ่งรอบ
เออ
กลัวอะไร
จ้าจ้าไม่กลัวพี่ไม่กลัวนะพี่น้อง
<laughs> เอาเฮ้ยจะเอาตัวลงเนี่ย
ไปละมันไปละมันไปละ
บ๊ายบาย
เจ็บเจ็บดิสัตว์เถอะ
พี่ขอไปรีเกมก่อนนะ